ในช่วงสนทนาพิรับขับข่าวนะคะช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็น เตรียมเกษียณพันพรือให้เกษียณสุขและป้องกันภัยจากมิจฉาชีพออนไลน์นะคะ ผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ดรโสภีสงวนดีกุล ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้อยู่กับเราในรายการแล้วด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันเป็นประจำแล้วเราก็เปลี่ยนภาษาอัตโนมัติกันไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเห็นข่าวคราวเห็นบรรยากาศเรื่องของบรรยากาศงานเกษียณกัน
<chuckles> ค่ะ
อืม
หลากหลายพื้นที่ในส่วนราชการที่กำลังจัดอยู่ดังนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ผอ.จะมาให้แนวทาง ว่าเกษียณอย่างไรให้มีความสุขมีเงินเหลือใช้และป้องกันภัยจากโลก
อืม
ค่ะ
ออนไลน์อย่างไรทีนี้หลักสำคัญของการบริหารเงินหลังเกษียณเนี่ยต้องเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ขออยากที่เริ่มก่อนตรงนี้ดีไหมคะว่าเคยได้ยินคำคมไหมคะว่าที่สุดของความเสียดายคือตายไปจะใช้ไม่หมด
ค่ะ
อืม
อืม
แต่มันมีความสลดอยู่นะคะว่า
คืออะไรคะ
คือว่าใช้เงินหมดแต่เรายังไม่ตายนะคะเพราะ
อืมนี่ไง
ซึ่งตอนนี้เราเป็นแบบนั้นอ
ฉะนั้น
<chuckles> ใช่
ยู่
<laughs> ก็จะเป็นลักษณะที่เราต้องคิดถึงว่าวัยเกษียณของเราเนี่ยมันเป็นวัยที่ต้องเรียนตรงๆว่าเราก็หยุดการทำงานไปนะคะ
<laughs>
เงินเดือนก็ไม่มีรายได้ก็เริ่มลดน้อยลงนะคะอาจจะมีบางท่านที่มีรายได้อยู่
ค่ะ อืม
แต่ก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่มีรายได้แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จักในการที่จะบริหารเงินให้
ค่ะ
อืม
สามารถอยู่อย่างมีสุขได้
อืม
จนกระทั่งถึงวันที่เราไม่อยู่ในโลกนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่เราคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ค่ะ
เราต้องดูแลตัวเองไม่ให้เป็นภาระของลูกหลานด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่อยากจะให้มีแนวคิดของการบริหารเงินว่าทำยังไงที่จะบริหารเงินให้อยู่ได้จนกระทั่งถึงวันที่เราไม่อยู่ในโลกนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าหลักการบริหารเงินเกษียณเนี่ยหลายคนคิดว่าเอาไว้ใกล้ๆเกษียณค่อยทำ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
โอ้ตายเลยนะคะไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องบริหารตั้งแต่ช่วงก่อนเกษียณแล้วด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ
ในวัยทำงานด้วยนะคะแล้วก็มาถึงช่วงที่เป็นวัยเกษียณนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าให้ทำงานเก็บเงินในวันที่ยังมีแรง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้
ค่ะ
อืม
ผู้ที่จะเกษียณอายุเนี่ย ควรจะมีวิธีในการวางแผนจัดการเงินยังไงดีคะ
ใช่ค่ะก็ต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนอย่างที่เรียนว่าเราไม่มีแหล่งรายได้แต่ถ้าเรามีแหล่งรายได้ก็อีกเรื่องนึงทีนี้เราก็ต้องดูก่อนว่าแหล่งรายได้มาจากไหน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แหล่งรายได้มาจากเงินออมเป็นหลัก
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นบางท่านเนี่ยก็เป็นอาจจะเป็นเงินบำเหน็จบำนาญ
อืม
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะอะไรต่างๆที่มีอยู่ทีนี้ต้องรู้วิธีละเรามีเงินอาจจะเป็นก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆเราจะ
ค่ะ
ค่ะ
บริหารยังไงหลังเกษียณนะคะก็เริ่มจากสิ่งแรกเลยไม่มีเงินเดือนใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แต่เรามีรายจ่าย
อืม
อืม
คุมรายจ่ายก่อนนะคะสิ่งแรกต้องดูว่าเราก็ต้องดูแลว่าเราจะจ่ายเงินมากน้อยแค่ไหนความฟุ่มเฟือยที่ในเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะแบบซื้ออะไรก็ได้เนี่ยก็อาจจะต้องบอกว่าดูนิดนึงนะคะก่อนซื้อก็คิดก่อนซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่เราจะต้องคุมรายจ่ายก่อนนะคะถัดไปเราก็ต้องมาดูว่าแล้วเราจะบริหารเงินไงเรามีเงินก้อนอยู่นะคะ
ค่ะ ก่อน ค่ะ อืม
อืม
บริหารเนี่ยหลักของผู้วัยเกษียณนี่ก็คือว่าเราไม่ได้มีเวลาเยอะในการที่จะดูแลเงินเราก็อาจจะต้องเอามาบริหารสินทรัพย์โดยใช้เรื่องของการเลือกสินทรัพย์ที่ลงมีความเสี่ยงต่ำนะคะ
ค่ะ
อืม
อย่างเช่นอะไรคะ
ในการที่จะ อย่างเช่นว่าเอาไปฝากเงินออมเป็นรายปีนะคะฝากประจำอย่างเงี้ยเขาก็มีดอกเบี้ยที่ฟิกไว้นะคะอาจจะเรียกว่าสูงกว่าออมทรัพย์เพราะออมทรัพย์เนี่ยดอกเบี้ยนิดเดียวเองนะคะ
อืม อืม ค่ะ ใช่
อืม
แต่ถ้าเป็นฝากประจำเนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงอาจจะเป็นระยะยาวนิดนึง
อื
ค่ะ
1 ปีหรือ
ม
2 ปีก็ได้นะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยก้อนหนึ่งขึ้นมา
ค่ะ
หรือไปลงทุนในสินทรัพย์อย่างที่เรียนนะคะ อย่างเช่นพวกพันธบัตร อันนี้ก็จะยาวนิดนึง อาจจะเป็นอย่างพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เป็นประมาณสัก 5 ปี 10 ปีนะคะเขาก็มีดอกเบี้ย fix อาจจะสัก 3-5% ขึ้นมา
อ
เราก็จะมีรายได้เกิดมาจากดอกเบี้ยพวกนี้เอามาใช้ได้
ืม อื
นะคะ ขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้บอกว่าต้องลงทุนแค่นี้
ม
ก็มีความเสี่ยงที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ
อย่างเช่นเรียกว่าเป็นความเสี่ยงปานกลาง อย่างเช่นพวกกองทุนรวม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะซึ่งอาจจะเขาเอาไปลงทุนในหุ้นให้เรา หรือว่าการที่เราอาจจะดูแลเรื่องของหุ้นเองก็ได้นะคะ
อื
ในการที่จะลงทุน
ม
ก็อาจจะต้องดูนิดนึง อย่าไปลงหุ้นที่มันมีความรู้สึกว่าหวือหวา ความเสี่ยงสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ลองดูนิดนึงว่าจะบริหารเรื่องของกองทุนหรือว่าหุ้นยังไงได้บ้าง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับเอาเงินเม็ดเงินที่เรามีอยู่เนี่ยมาสร้างรายได้ค่ะ
อืม ค่ะเหมือนเป็นหลักการเบื้องต้นก็คือเลือกการลงทุนที่อย่าง
อืม
ค่ะ
ผศบอกว่า
ค่ะ
มีความเสี่ยงต่ำ
อืม
ค่ะ
หรือว่าเราสามารถบริหารจัดการหรือว่าดูแลเองได้ทีนี้พอมาถึงวันที่จะเกษียณหรือว่าใกล้เวลาเกษียณจริงๆเนี่ยเงินจำนวนเท่าไรคะถึงจะเพียงพอค่ะ
ค่ะ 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 อา อ๋อ ค่ะ ทีนี้มันก็มีหลักคิดอยู่นิดหนึ่งเริ่ม
ค่ะ
ค่ะ
จากเราต้องคิดก่อนเราจะเกษียณอายุเท่าไร
อืม
สมมุติเราบอกว่า
อาเบสิกพื้นฐาน 60
พื้นฐาน 60 นะคะ
ค่ะ
แล้วเราคิดว่าเราจะอยู่สักนานเท่าไรดีคะ
อุ๊ย
อืม
อันนี้ต้องบอกโรคในร่างกาย
<laughs> ก็ต้องเรียนอย่างงี้ คนเราอายุเยอะขึ้นตอนนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยอายุเฉลี่ยของคนไทยเนี่ยก็ประมาณเกือบๆ77นะคะ
อื
อืม
ม
ผู้หญิงเนี่ยอายุเยอะหน่อยก็อาจจะสัก 80 เกือบ
ค่ะ
81 นะคะผู้ชายอาจจะน้อยหน่อยก็สักประมาณ
อา
75
ค่ะ
แต่เอาเป็นคร่าวๆว่าเราคิดว่าเราสุขภาพดี
อืม
เราอยู่
อืม
ค่ะ
ยาวเอาสัก 25 แล้วกันนะคะ
ค่ะ อาโอเคสมมุติ
ได้ค่ะ
สมมุติ 85 นะคะแล้ว
25ปีเกษียณ
ค่ะ
ก็มี 60 นะคะแล้วก็คาดว่าจะอยู่สัก
60 อืม
25
อืม
ค่ะ
ถามว่าแล้วเดือนหนึ่งเราจะใช้เท่าไหร่
ค่ะ
ก็ต้องกลับมาคิดนิดนึงว่า
อา
อดีตเนี่ยเราอาจจะใช้สักเดือนสัก 15,000 นะคะ
อืม
แต่พอเราเกษียณภาระอย่างอื่นก็ลดลงไปนิดนึงเราก็บอกเอาสัก 80% ของค่าใช้จ่ายที่เรามีจาก 15,000 เนี่ยเราก็ลดลงมาเหลือสักคิดว่าจ่ายสักเดือนละ 12,000 นะคะเราก็มาดูแล้ว 12,000 กับ
อืม
15,000 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
12,000 นะคะอยู่ไปสัก 25 ปีคำนวณเลยค่ะ
เริ่มเลย
ค่ะ
<laughs>
<laughs> 12,000 นะคะคูณ 12 ก็เป็น
ค่ะ
1 ปีถูกไหมคะ
ค่ะ
ใช
ก็สักประมาณ 140,000 นะคะ 140,000 หน่อยๆบวกอีกคูณอีก25นะคะก็ตกคร่าวๆประมาณ
่ ค่ะ
3.6 ล้าน
อ
อืม
ค่ะ
ืม
นะคะก็นี่คือเงินก้อนที่เราควรจะต้องเก็บให้ได้เพื่อที่จะอยู่ให้ได้จนกระทั่งมีอายุสักประมาณไปอีกสัก25 ปี
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขคร่าวๆวิธีคำนวณวิธีวางแผนว่าถ้าเราต้องการเงินให้อย่างที่โชว์ใน
ค่ะ
insert ตรงนี้นะคะว่า
อืม
ก็จะเห็นเลยว่าเราสามารถจะคำนวณได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการเงินออมสักเท่าไหร่เพื่ออยู่เกษียณอย่างมีสุขนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะเผื่อลองไปคำนวณเล่นๆดูเผื่อใคร
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อยากจะเกษียณก่อน60
ค่ะ ค่ะ
เผื่อวางแผนไว้ว่าจะต้องอะไรยังไง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ต้องอยู่อีกสักเท่าไรต้องมีเงิน
อืม
ค่ะ
เท่าไรเพื่อจะได้เกษียณอย่างมีความสุขนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้
คะ
ค่ะ
สำหรับคนที่เรียกว่าอยู่ในวัยทำงานที่กำลังจะทำงานแล้วก็ยังมีเวลาพอที่จะเก็บเงินอยู่อยากจะให้แนะนำหน่อยค่ะว่าเราควรที่จะวางแผนการเงินเราควรจะเริ่มต้นยังไงในตอนนี้เลย
อืม
อ๋อเริ่มต้นเลยนะคะคือจริงๆเนี่ยอยากให้เริ่มตั้งแต่วัยเริ่มทำงานด้วยซ้ำไปนะคะพอเราเริ่มทำงาน
อืม
ก็อยากให้มีการวางแผนการเงินเลย อย่างเมื่อกี้5ข้อคร่าวๆที่เราคุยกันเมื่อกี้
ค่ะ
เริ่มเลยต้องคิดก่อนเลยว่าเกษียณเท่าไหร่นะคะแล้วลองคิดดูว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ด้วยนะคะ
อืม
อย่างเช่นว่าพี่คิดง่ายๆนะตอนนี้อาจจะเริ่มอายุช้านิดนึงก็เกษียณสักเริ่มคิดที่จะวางแผนเนี่ยสักอายุ30ละ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเรามีเวลาก่อนเกษียณอีก30 ปีนะคะ
30
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เราก็คำนวณดูแล้วว่าถ้าเราจาก60ไปถึง25ปีที่เราต้องอยู่เนี่ยเราต้องใช้เงิน 3.6 ล้าน
อืม ค่ะ
อืม
ก็คิดเลยค่ะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยปีนึงต้องเก็บเท่าไหร่ดีนะคะก็เอาไอ้3.6
อืม
ล้านเนี่ยนะคะมาหารกับไอ้30ปีที่เราจะต้องใช้เวลาในการออม
อ
นะคะ
ื
คิดคร่าวๆอย่างเงี้ยพี่ก็คำนวณมาให้แล้วนะคะก็อาจจะตกสัก
ม ค่ะ
เดือนละหมื่นต้องเก็บนะคะก็เริ่มเก็บเลยเดือนละหมื่นนี่คือพื้นฐานก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คงอาจจะเก็บเดือนละหมื่นได้ไม่ตลอดแต่อย่าลืมว่าอีกอันหนึ่งคือเราเงินเดือนขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม
นะคะก็อาจจะเริ่มจาก10,000หรือไม่ถ้ายังเก็บไม่ได้ถึงหมื่นก็สัก 8,000 7,000 ก่อนก็ได้ 5,000 ก็ได้แล้วค่อยๆขยับ แต่ว่าเราต้องตั้งเป้าไว้นิดนึงว่ายังไงเนี่ยต้องให้ได้สัก3.6
อืม
ล้านนะก่อนเกษียณอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้แบบมีกำลังใจในการที่จะเก็บเงินแล้วก็วางแผนเป้าหมายในการเงินขึ้นว่าเราจะไปด้วยวิธีไหนอะค่ะ
ค่ะ อืมอันนี้คือเป็นแผนคร่าวๆแต่อย่างเมื่อสักครู่ถ้าสมมุติว่าขอย้อนไปนิดหนึ่งว่าอย่างหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้วางแผนตอน30และคิดว่าอาจจะเริ่มช้าไปเนี่ยแนวคิดตรงนี้พอจะอยากจะแนะนำยังไงบ้างว่าควรจะต้องเตรียมตัวยังไงทั้งก่อนหลังจากนี้มันจะมีเรื่องของการรักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายหรือต่างๆหรือจะต้องทำยังไงให้เพียงพอหลังเกษียณคะ
ค่ะ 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 อ๋ออันนี้จริงๆเนี่ยก็ต้องคิดค่าใช้จ่ายเผื่อไว้เหมือนกันน่ะนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านถ้าเกิดเป็นข้าราชการก็อาจจะยังมีเรื่องของสวัสดิการเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่มีสวัสดิการเนี่ยเราก็ต้องคิดนะคะว่าเราจะต้องใช้จ่ายเท่าไรอีกอันหนึ่งที่จะช่วยได้คือเรื่องของการประกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่ช่วยเรื่องของการวางแผนเรื่องการเกษียณคือการประกันชีวิตก็ได้ช่วงที่เรายังไม่ได้เกษียณเนี่ยเราก็เริ่มทำวางแผนการประกันชีวิต
อืม
ซึ่งประกันชีวิตเนี่ยเป็นอันหนึ่งของการออมนะคะเพราะว่าก็เราจะจ่ายเป็นรายเดือนไปเรื่อยๆถูกไหมคะพอถึงวันที่เราเกษียณหรือวันที่เราครบอายุประกันเขาก็จะคืนเงินให้เรานะคะอีกอันหืนึ่งคือเรื่องของการประกันสุขภาพ
ค่ะ อืม อ ม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าเราประกันสุขภาพเนี่ยเราอาจจะใช้จ่ายจ่ายไปนิดนึงแต่ว่า
ค่ะ
อืม
อืม
เราก็สามารถที่จะใช้ สวัสดิการจากประกันสุขภาพตรงนี้ออกมาได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืมเผื่อไว้
ก็จะเป็นอะไรที่ทำได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เผื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่อาจตอนนี้จะเลย30ไปแล้วแล้วเพิ่งมาฟังรายการณวันนี้ตายแล้วฉันเลย30ไปแล้ว40 50แล้วจะทันอีกไหมเนี่ย
ค่ะ เยอะ ทันค่ะยังไงก็ยังทันค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องออมเยอะนิดหนึ่งเทียบกับ
ค่ะ อืม
อืม
น้องๆสมมุติว่าเราสมมุตินะคะสัก20เริ่มเนี่ยก็อาจจะเริ่มออมน้อยๆก่อนได้แต่พอเราสักอายุเยอะๆอันนี้แหละค่ะเราต้องออมเยอะขึ้นเราก็อาจจะต้องแบบใช้จ่ายให้น้อยลงนิดหนึ่งในช่วงที่ใกล้ๆเกษียณนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมแสดงว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการบริหารจัดการตัวเองแล้วก็เรื่องการประมาณตนเองซื้อให้น้อยเก็บให้เยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำยากมากเลยค่ะ
ทำยากมาก <chuckles>
ทำได้สิคะทำได้ค่ะ
ทีนี้เรื่อง
อืม
จริงสิ่งสำคัญเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือหลังจากที่พอเรามีเงินพอที่จะพร้อมที่จะเกษียณแล้ว
อืม
มีเรื่องอะไรบ้างที่เราควรที่จะระวังตัวในเรื่องของการเงินเพื่อที่จะไม่ให้มันไหลออกไปง่ายๆ <chuckles> ค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะจริงๆเนี่ยเรื่องการระวังตัวเนี่ยต้องบอกว่าอย่างงี้ผู้เกษียณเนี่ยนะคะต้องเรียนว่าส่วนใหญ่บางทีได้เงินก้อนออกไปนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะเป็นช่องนิดหนึ่งของพี่มิตรอีกแล้ว
ค่ะ พี่มิตร
พี่มิตรรักเรามากนะคะคือเขาก็จริงๆต้องเรียนว่าเดือนเนี้ยเป็นเดือนที่แบบอาจจะมีพี่มิตรติดต่อผู้สูงอายุเยอะ
ค่ะ
มิตรนี่หมายถึงว่าไม่ใช่มิตร
โอ้โฮ
มิจฉาชีพค่ะ
มอม้าสระอิตอเต่ารอเรือไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ไม่ใช่มิตรเพื่อนนะคะ <chuckles> ไม่ใช่มิตรรักนะ
แต่เป็นมิตรจอจานนะ
ค่ะมิจฉาชีพนะคะพี่
<chuckles>
อืม
มิจฉาชีพเนี่ยจะเริ่มติดต่อท่านผู้สูงอายุแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บอกเฮ้ยชวนเงินก้อนใช่ไหมคะได้มา
อืม ค่ะ
ลงทุนค่ะ
อ
อืม
เออบอกโอ้โฮได้คืนมาร้อยละ20
ืม
30 นะคะต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าพอเราอะไม่มีรายได้เราก็
อืม
ค่ะ
อยากจะหาเงินที่มัน
อืม
เอามาเสริมให้เรามีเงินมากขึ้นนะคะพี่มิตรก็จะเริ่มมาประมาณนี้แต่จริงๆต้องบอ
ใช่
อืม
กว่าให้ระวังเลยนะคะเพราะว่าเขาก็จะหลอกล่อด้วยการบอกว่าการลงทุนก้อนใหญ่
ค่ะ
เพื่อให้ได้ ผลตอบแทนสูงซึ่งจริงเนี่ยอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นเมื่อกี้ว่าผู้เกษียณเนี่ยอย่าพยายามที่จะไปลงทุนอะไรที่ผลตอบแทนสูงมากๆเพราะว่า
อืม
อืม
ยิ่งผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็สูง
อืม
นะคะขอเอาสักผลตอบแทนปานกลางก็พอนะคะมีเงินก้อนไปลงพันธบัตรอย่าไปเชื่อพี่มิตรมากว่าต้องไปลงทุนที่มันแบบโอ้โฮได้ผลตอบแทนสูงมากอันนี้อย่าเลยนะคะอันนี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะที่จะต้องป้องกันอย่างมากเลยแล้วพี่มิตรเนี่ยก็มาแบบทุกรูปแบบ
อืม อืม
แม้กระทั่งหลอกให้ อะไรนะโหลดแอป
อา
ต่างๆให้ข้อมูลเดี๋ยวไปดูดเงินในบัญชีเราเราก็จะสูญไปเลยนะคะอันนี้ก็
ใช่
อืม
ฝากให้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือว่าอย่างธนาคารเองอย่างที่เราเคยพูดกันก็คือว่าทุกธนาคารเนี่ยไม่มีการส่งลิงก์
ค่ะ อืม
นะคะให้กับผู้ที่รับบริการแล้วต่อไปนี้นะคะเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกดลิงก์เลยค่ะแล้วก็ถ้ามีคนโทรมาจะบอกว่ามาจากตรงนู้นตรงนี้หน่วยงานต่างๆนะคะมาจากไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่เลยค่ะลองติดต่อกลับไปเขาก่อนว่ามีจริงหรือเปล่านะคะอาจจะ
อืมๆๆ
อืม
ไม่ใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะสำหรับผู้สูงวัยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็อยากให้ติดตามข่าวสารเพราะว่า
อืม
มันจะมีกลลวง
ค่ะ
ของการหลอกลวงเนี่ยมากมายทีเดียวนะคะในการที่จะหลอกลวงค่ะค่ะ
ค่ะ ในส่วนของธนาคารจะมีการโทรเข้ามาเสนอนู่นนี่นั่นบ้างไหมคะ
อืม
อ๋อไม่ค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มี
โดยปกติพื้นฐานคือไม่มี
ค่ะค่ะไม่ปกติจะไม่มีเลย
จะไม่ส่งลิงก์และจะไม่โทร
ใช่ไม่ส่งลิงก์ค่ะจะไม่โทรนะคะ
อืม โอเค
ก็ต้องคิดก่อนนะคะเขาคงไม่โอ้โฮลูกค้าเป็นล้านนะคะโทรทุกคนคงไม่ไหวเหมือนกันนะคะค่ะ
อืมๆๆใช่ๆ
ใช่ เพราะฉะนั้นเหมือนอย่างผู้ที่เกษียณอายุไปแล้ว แล้วเหมือนกับมีเงินเป็นก้อนหลังจากเกษียณอันนี้คือต้องระมัดระวังให้ดี
ค่ะ
อืม
ใช่
ทั้งเรื่องของการติดตามข้อมูลข่าวสาร การป้องกันบางทีเราเก็บมาทั้งชีวิตอะ
ค่ะ
ใช่
อืม
แค่คลิกเดียวบางทีก็ใจหาย
ค่ะคลิกเดียวค่ะ
อืม
แวบไปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างที่ผศ.บอกเมื่อสักครู่ว่า
ค่ะ
ถ้าโทรมาเนี่ยคือให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเลยว่ามิจฉาชีพแน่นอน
อืม
ดังนั้นกระบวนการขั้นตอนหลังจากนี้ก็
ค่ะ
อาจจะไม่ต้องไปคุยกับเขาก็ได้
ค่ะค่ะ
อืม
ตัดสายวางทิ้งไปเลย
กด ค่ะตัดสายทิ้งไปเลยค่ะไม่ต้องไปคุยเลยค่ะเพราะว่าบางทีเขาพูดจนเราเผลอ
อืม
ใช่เขาจะโน้มน้าวจนอืม
ก็มีนะคะโน้มน้าวเขาก็มีจิตวิทยาเหมือนกันนะคะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นวิธีที่ดีสุดคืออย่างที่คุณส้มโอบอกคือตัดสายทิ้งเลย
ใช่เพราะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็มีเว็บไซต์ที่สามารถให้เราเข้าไปตรวจสอบได้ด้วยใช่ไหมคะว่า
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ
อันไหนเป็นปลอมอันไหนเป็นจริงอันนี้ต้องเข้าไปดูที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ อ๋อก็ไปที่เว็บไซต์ของแบงก์ชาตินะคะจะเป็นเรื่อง
อืม
ค่ะ
พวกปล่อยเงินกู้อะนะคะจะมีอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีนะคะทีนี้ถ้าถูกหลอกหรือว่ามีเหตุสงสัยว่าตายแล้วเราเป็นเหยื่อแน่ๆเลยจะต้องทำยังไงบ้างคะ
อืม
ค่ะสิ่งแรกเลยนะคะขอให้แจ้งความแจ้งที่ธนาคารนะคะซึ่งเรามีเบอร์ให้หมดแล้วนะคะอันนี้เป็นสายด่วนโดยตรงซึ่งทางธนาคารจัดไว้ให้
อา ค่ะ
ค่ะ
สำหรับปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้เลยนะคะโ
อื
อืม
ม
ทรไปปุ๊บเขาก็จะระงับธุรกรรมให้นะคะซึ่งสามารถโทรได้24ชั่วโมงแล้วเขาระงับธุรกรรมได้72ชั่วโมง
ค่ะ อืม
ขั้นตอนถัดไปก็คือต้องไปแจ้งความนะคะเพราะว่าเขาอายัดได้
ค่ะ
ระงับธุรกรรมได้แค่72เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปหาที่ตำรวจ
อืม
ตำรวจเนี่ยจะมีอำนาจในการระงับธุรกรรมได้ต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไปแจ้งความอาจจะเป็นการแจ้งความออนไลน์นะคะหรือ
ค่ะ
ค่ะ
โทรไปที่เบอร์1441นะคะหรือว่าไปที่สถานีตำรวจเลยก็ได้นะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ อืมเบอร์ของแต่ละธนาคารเมื่อกี้เราขึ้นให้แล้วนะคะบนหน้าจอก็
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะมีทุกธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
แจ้งธนาคารทันทีเพื่อ
เลย
ค่ะ
อืม
จะให้ระงับธุรกรรมชั่วคราวต่อ
ค่ะ
ค่ะ
มาก็แจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วนี่เบอร์
ค่ะ
อืม
โทรศัพท์อยู่บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครใช้ธนาคารไหน
ค่ะ โทรเลยค่ะ
ให้ดูให้ดีเก็บถ่ายรูปเก็บไว้ในโทรศัพท์ก็ได้เพราะว่าแต่ละคน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนี่ยก็อาจจะใช้แอปธนาคารที่แตกต่างกันมีเงินฝากหลายที่หรือว่าแต่ละคนก็ใช้ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ
เบอร์โทรก็จะแตกต่างกันดังนั้น
อืม
ค่ะ
ก็เก็บไว้
ค่ะ
ถ่ายไว้หลังจากนั้นก็ไปแจ้งผ่านออนไลน์ก็ได้ของตำรวจ
อืม
thaipoliceonline.com หรือโทร
ค่ะ
1441 หรือว่าจะไปแจ้งตำรวจท้องที่ก็ได้ ทีนี้ผส.ขากระบวนการขั้นตอนบางทีหลายคนอาจจะมองว่า กลัวว่าจะไม่ทันการมันจะช้าเกินไปหรือเปล่า
นานอืม
อืม
เบื้องต้นเราควรจะต้องทำยังไงบ้างคะในส่วนของตัวเองที่มีมือถืออยู่ในมือ
มันกำลังใจร้อน ค่ะ
อ๋อมือถือเหรอคะถ้ามีนะคะเริ่มจากอย่ากดลิงก์ค่ะ
ใช่
<laughs> จริงค่ะ
<laughs> นะคะอันนี้สำคัญหรือว่าอีกอันหนึ่งคืออย่าให้ข้อมูลเลย
ค่ะ อื
อืม
นะคะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะการให้ข้อมูลไปเนี่ยโอ้โฮเป็นเรียกว่าสิ่งสำคัญคือป้องกันตัวเองก่อน
ม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าพลาดก็ทำตามที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือว่าติดต่อธนาคารนะคะแล้วก็แจ้งตำรวจนะคะแล้วเขาจะดำเนินการให้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแอบเห็น info เมื่อสักครู่มือถือถ้าเป็นไปได้เราก็ปิดสัญญาณ Wi-Fi หรือว่าตัดเชื่อมต่อกันเครือข่าย
อ๋อ ค่ะ
อินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ต่างๆเพื่อจะไม่ให้เขาสามารถเข้ามาลิงก์ข้อมูลเราได้
อืม
อ๋อค่ะอีกวิธีหนึ่งได้ค่ะ
นี่ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานเหมือนกันอืม
ที่สำคัญก็คือเอกสารหลักฐานสำคัญอย่ามีการแจ้งเข้าไปเหมือนเขาถามโดยเฉพาะเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
มี
ค่ะวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยไม่ต้องบอกเลยค่ะค่ะนะคะ
ส่วน
ค่ะอืมแอบถามนิดหนึ่งค่ะผศค่ะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยผู้เกษียณส่วนใหญ่ที่มีเงินก้อนอยู่กับตัวเนี่ยเขาจะโดนหลอกในประมาณไหนบ้างคะ
อืมสำคัญมาก ก็จริงๆเลยก็คือเรื่องลงทุนอย่างที่เรียนก็คือ
อืม
อ่ะลงทุนมาสักก้อนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
สักล้านหนึ่งสมมุตินะคะดอกเบี้ยอาจจะได้ผลตอบแทน 10% ต่อเดือน
อืม
20% ต่อเดือนตาลุกวาวไหมคะ
มากค่ะ
ตาลุกวาวค่ะ
ค่ะนะคะนั่นแหละค่ะ
<chuckles> อยู่เฉยๆแล้วได้ตังค์ใครก็ชอบ
ต้อง เราก็ต้องเอ๊ะเลยค่ะสิ่งสำคัญคือ
อ๋
ค่ะ
ต้องเอ๊ะเลยค่ะอยากให้ผู้สูงอายุ
อ
อืม
เอ๊ะนิดนึงว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่ามันมีจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะเป็นไปได้แค่ไหน
ค่ะ หมายถึงว่าที่เขาให้เราไปลงทุนเนี่ยเป็นลงทุนประเภทไหนอะไรยังไงอะคะ
ค่ะ หลายๆเรื่องเลยค่ะอาจจะบอกว่าไปลงทุนหุ้นลงทุนเงินดิจิทัลอะไรพวกนี้ก็มีนะคะคริปโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหมดแหละค่ะ
อืม อ
มีหลากหืลายมากเลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยคือต้องระวังอันนี้คือเรื่องใหญ่และอีก
ม อืม ค่ะ
ค่ะ
เรื่องหนึ่งก็คือเขารู้ว่าเรามีเงินก้อนอยู่ในธนาคารเอาละค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ที่อย่างที่เรียนคือหลอกล่อให้เรา ติดตั้งแอปแล้วเขาก็จะเข้ามา
ค่ะ
control มือถือเราแล้วก็
อา
ค่ะ
เอาเงินออกไปเลย
อ
อันนี้ต้องระวัง
อืม
ืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ
อืม
เป็นสิ่งที่สงสัยมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะว่าเขารู้ได้ยังไงเนี่ยว่าเรามีตังค์
ค่ะ อืม ใช่
<laughs>
เป็นสิ่งที่สงสัยมากเลยค่ะผศ
บางทีข้อมูลเราไม่ต้องให้เขาก็รู้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงเอาเขาก็ต้องเรียนตรงว่าเขาก็อาจจะสุ่มก่อนมัน random
อืม
อืม
นะคะเราก็ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอย่างผู้เกษียณเนี่ยเขาก็ต้องคิดละโอ้คุณเกษียณมา
เออ
เงินต้องมี ใช่
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ไหมคะเงินต้องมีอะไรอย่างเงี้ยยิ่งคนที่บอกว่าแบบได้กองทุนหรือบำเหน็จที่แบบออกมาเป็นก้อนอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มาเลยค่ะอย่างเงี้ยนะคะ
อยาก
เนาะ
ให้แนะนำหน่อยค่ะแนะนำคนที่กำลังจะเกษียณนี่แหละ
ฝากเลยค่ะ
ว่ามีเงินเข้ามาเนี่ยจะต้องทำยังไงก่อนวางแผนยังไง
<laughs> โอเคอย่างที่เราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้เป็นความเสียดาย
อืม
ค่ะ
ที่ใช้เงินหมด
ค่ะ
ใช้อะไรนะใช้เงิน
ใช้เงินไม่
ใช้เงินไม่
ไม่หมด
หมด
หมด
นะแต่ตายไปก่อนนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ
<chuckles>
ออมให้สม่ำเสมอก่อนเกษียณอยากให้เริ่มแต่ก่อนเกษียณก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าออมให้มีการใช้ออมเงินอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลานะคะสัก 10-20% ต่อเดือนไปเรื่อยๆนะคะออมไปเรื่อยๆนะแล้วก็วางแผนการเก็บเงินเลยตั้งเป้าให้
ค่ะ
ค่ะ
ชัดว่าเมื่อกี้เราคำนวณตัวเลขเราตั้งเป้าเลยถ้าได้เยอะกว่าเป้ายิ่งดีนะคะก็จะทำให้เรา
ค่ะ
อืม
มีเงินใช้จ่ายใช้สอยมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่3ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางท่านเกษียณมีหนี้โอ้เงินที่เราได้มาเป็นก้อนบางทีเราไปใช้หนี้ให้หมดได้นะคะเพราะอย่าลืม
อืมใช่ๆ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
หนี้คือมีดอกเบี้ย
อ
เราก็ต้องเคลียร์
อืม
ืม
หนี้
ใช่
ให้ชีวิตเราเบานะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ๆค่ะ
และสุดท้ายสำคัญก็คือว่าติดตามข่าวสารนะคะ
ค่ะ
อืม
อย่าให้หลงกลมิจฉาชีพต่างๆเลยว่าเราต้องอัปเดตตัวเองสม่ำเสมอนะคะเ
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
ป็นผู้สูงวัยแต่ไม่ใช่บอกว่าเราจะต้องอยู่นิ่งหรือถอยหลัง
อืม
เราไปข้างหน้าเราต้องอัปเดตตัวเองด้วยอัปเดตชีวิตอัปเดตสังคมให้
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าตอนนี้ข่าวสารเป็นยังไงกลลวงต่างๆเป็นยังไงเรียนรู้ได้เลยค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่ง
ค่ะ
อืม
สำคัญที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่อย่างสุขนะคะหลังวัยเกษียณค่ะ
ขอ2นาทีสุดท้ายอยากให้ผศได้เน้นย้ำว่า
ค่ะ
ฝากเทคนิค
ค่ะ
ให้กับผู้เกษียณทั้งหลายว่าจะต้องทำอย่างไรให้บรรลุเป้าหมายและเกษียณได้อย่างมีความสุขคะ
ค่ะก็อย่างที่เรียนนะคะออมก่อนใช้ออมก่อนนะคะอย่างสม่ำเสมอ
อืม ค่ะ
อืม
นะคะ วางแผนการเก็บเงิน
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็บริหารเงินให้ดีนะคะบริหารโดยที่ก็ขอให้เป็นความเสี่ยงต่ำ
ค่ะ อืม
นิดนึงนะคะอย่าสูงมากนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็กระจายการบริหารเงินให้ดีนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการที่ถ้ามีหนี้ชำระหนี้ให้หมดก่อนนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะนี่
ค่ะ
อืม
ฝากอะไรถึงลูกๆหลานๆหรือคนในครอบครัวที่กำลังจะ
อืมให้คอยช่วยดูแล
อ๋อ
มีผู้เกษียณบ้างคะ
ได้ก็อันหนึ่งที่ต้องฝากนะคะก็คือว่าผู้เกษียณเนี่ยบางท่านต้องเรียนว่าเรื่องการใช้เทคโนโลยีอาจจะไม่
อืม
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 ได้ดีมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องฝากดูแลนิดนึงนะคะแล้วก็ช่วยติดตามข่าวสารเพราะบางทีผู้สูงวัยเองเนี่ยการที่เขาติดตามข่าวสารเขาจะลดน้อยลง
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ข่าวหรืออะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ให้เป็นที่ปรึกษาที่ดีบางทีเขาอาจจะมาถามเราว่าเอ้ยอันนี้จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเราก็ช่วยบอกได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดเราเจออะไรที่แปลกประหลาดปุ๊บเนี่ยถามลูกหลานก่อนเลยค่ะเพราะเขา
ค่ะ อืม
ค่ะ
อาจจะช่วยเราได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
บางทีผู้สูงวัยเข้าไปท่องโลกในเว็บไซต์
ค่ะ ทั้งโลก
ใช
หรือเข้า
ค่ะ
่
ไปอ่านข่าวหรืออาจจะไปแอบกดอะไรโดยที่ไม่รู้ตัวอันนี้ก็ต้องให้ลูกหลานช่วยดูไว้ด้วย
ค่ะ ช่วยดูแลใช่ค่ะค่ะ
ค่ะสุดท้ายถ้าสมมุติว่ามีข้อมูลหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมทางธนาคารแห่งประเทศไทยเรามีช่องทางไหนให้ติดต่อบ้างคะ
อ๋อติดต่อได้เลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะคะมีข้อมูลข่าวสารเยอะแยะแม้กระทั่งเรื่องของการบริหาร
ค่ะ
สินทรัพย์ต่างๆและแนวทางต่างๆสำหรับวัยเกษียณนะคะเรามีให้เลยนะคะในการที่จะเข้าไปดูว่าจะบริหารยังไงบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดสงสัยอะไรหรือจะมีข้อสอบถามข้อร้องเรียนต่างๆเนี่ยก็ติดต่อเราได้ที่เบอร์12 13นะคะเป็นเบอร์โทรของแบงก์ชาตินะคะสายด่วนแบงก์ชาติเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ นี่นะคะฟังขนาดนี้หลายคนก็คงจะมีแนวทางในการวางแผนแล้วก็บริหารจัดการชีวิตของตัวเองมากขึ้น อาจจะไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้หรืออาจจะวางแผนในการเริ่มต้นในครั้งต่อไปก็ไม่สาย
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเกษียณไปจะได้มีความสุขนะเกษียณอย่าง
ค่ะ
เกษียณอย่างมีความสุข
มีความสุขแล้วก็ป้องกันภัยจากมิจฉาชีพด้วยนะคะวัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี้ขอบพระคุณท่านผศมากเลยค่ะที่มาให้แนวคิดแล้วก็ให้แนวทางในการที่จะทำอย่างไรจะได้เตรียมเกษียณได้อย่างเกษียณสุขนั่นเองนะคะขอบพระคุณค่
ได้ค่ะ ค่ะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ